มันบอกว่าผมไปขายตั๋วมันกูไปขายตั๋วมึงตอนไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกัน คือเรื่องของเรื่องอ่ะคำว่า ห้าร้อย บาท คือการเป็นสมาชิกบริษัทเวลไม่ได้ซื้อทัวร์ใครก็ตามที่มาลงเที่ยว เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ นั่นคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี บอกได้เลยความมั่นใจว่าไม่ไม่มีอะไรทั้งนั้นเราไม่มีอะไรที่มันเป็นสีดำสีเทาอะไรสักอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าคุณมาอยู่ตรงเนี้ย ได้แน่นอน โอซาก้ารอบก่อนก็ ห้าร้อย บาทพาไปไหมไปนั่งแท็กซี่กลับสนามบินเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็แฟนเพจประมาณว่าทุกท่านครับรวมทั้งท่านที่กำลังดูใน YouTube อยู่นะครับวันนี้ผมก็นั่งอยู่กับลูกๆลูกสาวสามคน
สวัสดีค่ะ
นี่ นี่น้องแก้วน้องกิ่งแล้วก็น้องเกดนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องซินแสโชกุนกันหน่อยตามภาษาพ่อลูกนะครับ
ค่ะ
ว่าเรื่องซินแสโชกุนเนี่ยมันเป็นกระแสที่
อืม
นับว่าแรงมาก ตั้งแต่ตั้งแต่ที่มีการลอยแพที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเกือบ
สิบเออสิบเอ็ดเมษายน
สองพัน คนประมาณ สองพัน คน
ค่ะ
ทุกคนก็ เตรียมมาเที่ยวญี่ปุ่นแบบราคาสบายๆ
เก้าพันเจ็ดร้อย
เก้าพัน กว่า แปดพัน กว่าบางคนก็หมื่นต้นๆอะไรกันแล้วแต่
อ่า
สารพัดราคาที่จะมีอยู่นะครับแต่ที่แน่ๆคือเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
อืม
คุณไปเที่ยวญี่ปุ่นทั้งสามวันสองคืนหรือสี่วันสามสามคืนหรืออะไรแต่
อืม
ตั๋วโปรโมชั่นยังไม่ได้เลยนะ
มันไม่ได้หรอกไหนอย่าง
ค่าที่พักอีก
มันก็เลยเกิดกระแสกันขึ้นมาเสร็จปั๊บ กลายเป็นเรื่องฉ้อโกงประชาชนศาลออกหมายจับ
อืม
ซินแสโชกุนไปจับมาที่ระนองแล้วก็เอาเอาไอ้เครือญาติเครือญาติเครือญาติคนใกล้ชิดอีกแปดคน
ทั้งแม่ทั้งน้าเต็มไปหมดแปะป้าประมาณแปดรวมแล้วแปดคน
อ่า ใช่ ไอ้แปดคนนี้มันไม่มีหมายจับ
อืม
ต้องใช้อำนาจคอสชแน่
อำนาจพิเศษใช่ไหมคะ
อำนาจพิเศษเอามาปรับทัศนคติ
อ่า
เสร็จก็พอออกมาเสร็จ
อืม
จนกระทั่งพอรวบรวมพยานหลักฐานพอได้ว่าแปดคนนี้เนี่ยมีส่วนพัวพันเสร็จก็ทำเรื่องออกหมายจับ พอออกหมายจับเสร็จปั๊บก็ส่งแปดคนนี้เข้าไปในคดีอ่าส่งไปให้ตำรวจอ่าก็
ทีนี้ก็ อ่า
ที่มันมีคดีเกิดขึ้นนี่นะครับหนึ่งฉ้อโกงประชาชนขณะนี้เนี่ยเขาตั้งคดี
อังยี่
อ้างยี่ด้วย
ซ่องโจร
อ้างยี่ซ่องโจรด้วย
ค่ะ
แล้วคดีนี้มันมีผู้เสียหายเยอะ
สองพันกว่าราย
กระทำความผิดตามการตกลงแต่ถามว่าวันนี้เนี่ย ความผิด เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นนี่ยังโชคดีนะ
อืมยังไงคะโชคดียังไง
อ่ะมันโชคดีไงรู้ไหมตอนนี้มันมีคนเสียหายแค่พันสองพันคนเอง
อ่า
ถ้าสมมุติว่า ซินแสโชกุนเนี่ยนะ พี่แกยอมลงทุน
อ่า
ทำจริงเลยพาไปจริงเลยเสีย เก้าพัน กว่าบาทเนี่ยพาไปจริงเลย
อ่า
พอไปหมดพวกพันคนกลับมาโอ้โหจะกระจายต่อเท่าไหร่
แต่ว่า
เอ๊ะแต่ว่าแต่ว่าครั้งนี้เขาก็บอกนะแม่ขายคนที่มาเป็นแม่ขายรอบเนี้ยคือเขาอ่ะเคยสมัครสมาชิกเราก็ได้ไปจริงมาแล้วมีการไปจริงมาแล้วนะ
ก็ใช่ไง
โอซาก้ารอบก่อนก็ ห้าร้อย บาทพาไปไหมไปนั่งแท็กซี่กลับสนามบินเลย ใครก็ตามที่มาลงเที่ยว เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ นั่นคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี และผมบอกความจริงเลยว่าไอ้พวก หนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี ที่มีชื่อไปญี่ปุ่นเนี่ยมีค่าคอมมิชชั่นเกิดขึ้นขั้นต่ำอย่างน้อยคนละ สามหมื่น หมดแล้ว
อย่างนี้พวกที่เขาเป็นพวกแม่ขายพวกนี้ค่ะความจริงเขาก็โดนหลอกมาแล้วหลายครั้งแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาได้ไปจริงเพราะฉะนั้นเขาถึงไปหาไปเลือกคนอื่อื่นมาอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาจะผิดด้วยไหมเนี่ย
มันแต่ เคือ คือจะโดนหลอกจริงหรือเปล่าไม่รู้
อ่าอ้าวอ่ะถ้าอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาโดนหลอกจริงหรือโดนหลอกไม่จริง
อ้าวคืออย่างนี้พวกระดับแม่ขายเนี่ยคือระดับพวกเซียน
อ่า
เซียนพวกนี้รู้รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเข้าไปในในช่องทางเนี่ย
อ่า
มันเป็นแชร์ลูกโซ่ คือเอาเงินคนใหม่มาจ่ายเงินคนเก่า
อืม
เป็นอุบายเป็นแผนในการกระทำความผิด
อ่า
สร้างสร้าง
อ่า
คณะบุคคลขึ้นมาให้มันเกิดความน่าเชื่อถือก่อน
ค่ะ แต่จริงๆนะบางคนอ่ะเครือข่ายแม่ขายบางคนอ่ะคือเขาไม่รู้จริงๆอาจจะบอกว่าซื่อบื้อก็ซื่อบื้อก็ได้แต่มันแบบไม่ได้มีเจตนาจะไปโกงคนอื่นจริงๆอ่ะเพราะเข้าใจว่ามันเป็นไปได้อ่ะ
เอาเอาอย่างนี้
คืออย่างนี้
เข้าใจว่าโชกุนเขาจะแบบซินแสโชกุนเขาจะจ่ายให้อย่างเงี้ย
ต้องพูดหน่อย
เราจะผิดไหมเนี่ย
เจตนาที่มันอยู่ในใจ
อ่า
ใช่ไหมบอกไม่รู้จริงๆคือปากพูดก็ได้ลิ้นไม่มีกระดูกพูดก็ได้พฤติกรรมเนี่ย
อ่า
กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา
อืม
เวลาเขาจะดูว่าคุณเนี่ยเป็นผู้มีส่วนร่วมกระทำความผิดไหมเขาดูว่า คุณมีผลประโยชน์จะได้หรือเปล่า
อืม
เช่นคุณหาสมาชิกมาแล้วจะได้เท่านั้นเท่านี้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 บางคนบอกผมลงทุนไปแล้วเก้าพันกว่า ตอนนี้ก็ได้กำไรกลับมาเป็นแสน
อืม
แต่ได้ประโยชน์ไหมหาคนมาแล้วได้ประโยชน์ไหมเห็นไหม
ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์
รู้อยู่เนี่ย ไอ้อย่างนี้เนี่ยมีโอกาสโดน
อ่า
อ่ะแล้วถ้าคนคนที่เขาเป็นแม่ขายที่เขารู้อยู่แล้วเนี่ยว่าไอโชกุนเนี่ยหลอกลวงแน่ๆเขามีความผิดอะไร
โดน เขาก็ยังเข้าไปร่วมกระบวนการไง
อ่ะ
อืม
พอไปร่วมกระบวนการเนี่ย เขาก็มีความผิดฐานร่วมกันกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนแล้วก็เป็นสมาชิกของคณะบุคคลที่มีการกระทำที่ผิดกฎหมาย ก็เป็นอั้งยี่ อั้งยี่ช่องโจร
และอ้างยี่กับซ่องโจรมันต่างกันยังมัน
ก็อั้งยี่นี่มัน
ไปด้วยกันได้ไหมคะ
อั้งยี่เป็นสมาชิกคณะบุคคลที่มีการกระทำผิดผิดกฎหมาย
ค่ะ
ใช่ไหมเขาเรียกพวกนี้ความผิดฐานอั้งยี่
อ่า
ไอ้ช่องโจรเนี่ยมีการกระทำความผิดห้าคนร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
คือร่วมกันหารือร่วมกันสมคบคิดวางแผน
ไอ้เนี่ย อ่าอ่ามีการผสมคบกันมีการวางแผนกันนี่พวกนี้ซ่องโจร
เอ่อพูดง่ายๆมันก็เหมือนกับว่าอ้างยี่คือการที่คุณเป็นสมาชิกกลุ่มคุณก็ผิดทางอ้างยี่แหละแต่ที่คุณมาร่วมคบคิดวางแผนหารือเนี่ยเป็นซ่องโจรด้วย
อ่านั่น นั่นแหละ อ่าอังยี่มันโทษจำคุกเจ็ดปี
ค่ะ
ซ่องโจรโทษจำคุกห้าปี
ค่ะ
ไอ้ฉ้อโกง
ทำไมทำไม
และฉ้อโกงด้วยอ่ะร่วมกันคบคิดกัน
ประชาชน อ่าฉ้อโกงประชาชน
ทำไมการสมคบคิดสมคบร่วมคิดมันโทษน้อยกว่าการเป็นสมาชิก
ฉ้อโกง เป็นสมาชิกกลุ่ม
เอา
มันไม่ make sense เลยนะ
อังยี่ อังพวกอังยี่เนี่ยมันเป็นคณะบุคคล
อ่า
แต่การกระทำผิดกฎหมายมันมันอาจจะคือเยอะแยะกันไปหมดไม่รู้จะทำอะไรไง
อ๋อ
แล้วนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการกระทำความผิดไง
อืม
แต่ไอ้ซ่องโจรเนี่ยมันแค่สมคบกันกระทำความผิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชิ้นใดชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยอันนี้เป็นซ่องโจร
และอย่างนี้คือโทษเขาจะเป็นยังไงคะมีทั้งอ้างยี่ซ่องโจรร่วมกันฉ้อโกงประชาชน
มันมันมันต่างกรรมต่างวาระอันนี้ต่างกรรมต่างวาระก็ไปดูกฎหมายว่าว่าไอ้ความผิดที่เขากล่าวหาเนี่ย
อ่า
อันไหนที่มันมีโทษหนักที่สุด มันก็ต้องลงโทษทุก
ทุกกรรม
ทุกกรรมทุกว่าทำผิด สมมติศาลลงโทษกรรมละห้าปี
อ่ะก็ห้าห้า
ห้า
ห้าปีปรากฏว่ามีมีมีคน
อันห้าสามสิบห้า
อ่ามีการทำความผิดทั้งหมดพันครั้ง
โอ้โห
พันครั้งพันครั้งก็คือพันคน
พันคนใช่ไหม
พันคนใช่ไหมคะ
อ่าพันคนก็คนละห้าปีแต่ครั้งละห้าปีก็ห้าพันปี
ห้าพันปีอ่ะ
อ่าแต่กฎหมายบอกว่าถ้าโทษจำคุกสูงสุดในอัตราโทษที่สูงสุดจำคุกไม่เกินสิบปี
ค่ะ
ให้จำคุกได้ไม่เกินยี่สิบปีเพราะฉะนั้นเวลาศาลตัดสินจำคุกห้าพันปี
อ่า ก็คือยี่สิบปี
ศาลก็ อ่าก็ศาลก็ตัดสินจำคุกให้ยี่สิบปี
โอ้โหแต่อย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูถามนิดนึงอันเนี้ยคือนอกจากเขาจะโดนอ้างยี่ซ่องโจรฉ้อโกงซึ่งมันเป็นความผิดอาญาในส่วนของผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะเรียกร้องทางแพ่งเพื่อขอเงินคืนได้
อย่างนี้
ไอ้เนี่ย
ถูกไหมคะ
จะได้เงินคืนไหม
ไอ้เนี่ยทาง
มันมีโอกาส
ก็ตอนนี้ทางปปงเองเขาพยายามยึดอยู่ด้วยยึดคอนโดยึดเงินฝาก
ยึด ยึดเงินสามล้านรถหกคัน
ยึดรถยึดอะไร อ่ายังไม่รู้ว่าจะมัน
พอ
จะเหลือ
มันมันจะ
ไหม
จะเหลือไป คืนกับผู้เสียหายเท่าไหร่
ยัง <laughs> แล้วของแม่ขายก็ยึดได้เหมือนกันปะคะคือถ้าสมมติว่าแม่ขายเป็นอ้างยี่อย่างเงี้ย
อ่ายังไม่รู้จะพอเพียงที่จะจ่าย ไม่แม่คือคือแม่ขายเนี่ยไอ้พวกแม่ขายเขาต้องรู้ว่าแม่ขายเนี่ยจะตกเป็นผู้ต้องหาด้วยหรือเปล่า
อ่า
ใครที่ดูพฤติการ
สมคบกันไหมมีการแชร์ผลประโยชน์ไหม
มีพฤติการสมรู้ร่วมคิดมีการแชร์ผลประโยชน์มีการได้ผลประโยชน์แล้วก็ได้มากแล้วก็
ค่ะ
แล้วว่าคือบางทีเนี่ยเอ่อเวลาเราไปหาสมาชิกใช่ไหมหา
อืม
ก็เขาโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง
อ๋อ
โอนเงินเข้าตัวเองเข้าโอนโอนโอนเข้าตัวเองเสร็จแล้วก็โอนตัวเองก็โอนเงินส่วนนี้ให้โชกุน
อืม
สมมติอย่างนี้
คือเงินมันมาผ่านบัญชีเราก่อน
ไอ้อย่างเนี้ย คนเนี้ยคนที่อยู่ในสภาพแบบนี้โอกาสจะโดนคดีมี สมมติว่าเงินเข้าไหลเข้ามาปั๊บสองล้าน
ค่ะ
โอนให้โชกุนล้านห้าล้านสามอ่าเตะได้ผลต่างไว้หกแสนห้าแสนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็จะโอกาสโอกาสที่จะเห็นว่าเป็นมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดเนี่ย
เจ็ดเองเจ็ดแสน เจ็ดแสน ถ้าถ้าถือว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดเนี่ยคนเนี้ยเขาเรียกร้องทางแพ่งคืนไม่ได้เลยถูกไหมคะ
มี เขาตกเป็นผู้ต้องหาแล้วอ่ะ
ก็เป็นผู้ต้องหาด้วย
เขาต้องชดใช้คนอื่นไม่ใช่เรียกร้อง
ชดใช้กับคนที่เขาไปชวนเขามา
<laughs> ตัวเองไม่ได้ด้วยต้องชดใช้คนอื่นด้วยถูกไหมคะ
ไม่ว่าตัวเอง เพราะตัวเองลงทุนไปเก้าพันกว่าตัวเองได้ผลประโยชน์มาเป็นแสนแล้วอ่ะถูกไหม
อ่า โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นแม่ขายนะครับต้องรีบแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับว่า
เป็นยังไง
คุณไม่รู้จริงๆ
อืม
คุณถูกหลอกจริงๆแต่ไม่ใช่คุณคิดว่านี่มันแชร์ลูกโซ่เอาเงินคนใหม่มาจ่ายเงินก่อนแล้วผมขอเข้าไปในองค์วงจรนี้ก่อนแล้วผมก็จะได้ผลประโยชน์กลับมา แล้วพอได้ผลประโยชน์กลับมาเยอะๆโอกาสโอกาสคุณเป็นผู้ต้องหาเยอะเลยนะครับ ใช้เวลามาพอสมควรแล้วแหละครับ
อ่ะ
ท่านผู้ชมมีคอมเมนต์ยังไงครับมีความเห็นยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องอ่าซินแสโชกุนนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นแม่ข่ายท่านจะเป็นสมาชิกหรือว่าท่านจะเป็นประชาชนที่กำลังเฝ้าจับตาดูอยู่นะครับหรือจะเป็น
อืม
ภาครัฐลองออกความเห็นกันดูได้นะครับ นะ
ค่ะ
ว่ามีความคิดเห็นยังไงครับแล้วก็แสดงคอมเมนต์กันได้เลยครับ
อืม
เอาแค่นี้ก่อนดีไหม
แค่นี้ก่อนดีกว่าค่ะ
โอเคโอเคครับเอาลาก่อนนะครับพวกเราสามสี่คนลาก่อนครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ